สวัสดีครับพบกับทางกับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับ วันนี้ลาวพัฒนาวันนี้กับสรุปนะครับผม หลักร้อยมีสี่ตัวก็คือ สาม สี่ หก เจ็ด นะครับผม เก็บไว้หลักร้อยนะครับ สิบ ได้ สี่ กับ สอง ใช่ไหมครับ แอดฟัน สี่ อ่ะ สี่ สอง นะ หน่วย เก้า หนึ่ง ใส่ สาม เข้าไป นะครับผม จัดชุดเลยนะครับ จัดชุดเลย อะขอฟันสองหลักสิบนะครับผม เด่นสองครับ สองเก้านะครับผม สองหนึ่ง สองสาม สองสอง หลักร้อยขอดึงสี่ครับ สี่สองเก้านะครับผม สี่สองหนึ่ง สี่สองสาม สี่สองสอง ร่างนะครับผม หลักร้อยใส่เข้าไปนะหลัก สิบล่างนะครับผม สิบล่างเนาะ ศูนย์หนึ่งห้าหกนะครับผม ชุดล่างนะ ศูนย์สี่ครับ หนึ่งสี่ ห้าสี่หกสี่ เน้นนะครับผม หนึ่งสี่ครับ บนนะครับ เน้นครับ สองเก้าครับ สองหนึ่ง ฉะนั้นชุดเน้นก็จะได้ สี่สองเก้านะครับผม สี่สองหนึ่งครับ สี่ตัวใส่ หนึ่งสี่สองเก้าครับ แล้วก็ หนึ่งสี่สองหนึ่ง สำหรับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายนแอสรุปออกมาแล้วนะครับผมหลักร้อยสามสี่หกเจ็ดนะครับ สิบสี่สองนะ แต่ว่าดึงเด่นสองนะครับ สูตรชนได้ที่สองสูตรใหญ่นะครับ <coughs> ชนแบบไหนชนแบบนี้นะครับผม นี่นะครับสูตรใหญ่ที่เคยลงอยู่ประจำนะครับสามสูตรร้อยหนึ่ง สอง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสิบบนศูนย์ สอง แปด ร้อยเปอร์เซ็นต์หน่วยบนสอง หก แปด ร้อยเปอร์เซ็นต์สิบล่างหนึ่ง สอง แปด เก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์คือมาครบทุกสูตรนะครับชนกันที่สองตัวเดียวนะสองมันน่าจะมานะครับผมแล้วสองมันไปชนกับหลักสิบเพราะฉะนั้นอาจจะดึงเด่นสองไว้หลักสิบส่วนหลักร้อยนะครับผมสาม สี่ หก เจ็ดชนกันที่สาม สี่ หก เจ็ดเป็นตัวรองคือผิดหนึ่งสูตรแอดดึงสี่นะเพราะว่ามีสูตรเด่นได้สี่นะครับผม แล้วก็ สิบร่างอันนี้คือหนึ่ง สอง แปด เก้าชนกับหนึ่ง ศูนย์ ห้า หกคือหนึ่งนะครับผมหลักหน่วยบนในนี้มันสอง หก แปด สี่ ห้าชนกับสี่ สองที่เรามีใช่ไหมครับชนเด่นสุดคือสองนะแล้วสูตรได้ชนสองเพราะฉะนั้นจับแบบนี้เลยนะครับตามที่สรุป อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นงวดนี้เอาเป็นว่าขอให้โชคดีกับหวยลาวพัฒนานะครับชุดเน้นเนาะจัดไปครับ